ก่อนรับฟังขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ เสียงกลองและพิธีกรรมโบราณยังคงดังก้องอยู่ในความทรงจำของคนเฒ่าคนแก่ บางคนเชื่อว่าเป็นเพียงนิทานหลอกเด็ก บางคนเชื่อว่าเป็นคำสาปแห่งป่าใหญ่ แต่สำหรับหมู่บ้านห่างไกลในยุค 90 แห่งนี้ ตำนานเสือสมิงไม่ใช่แค่เรื่องเล่า ทว่าเป็นความจริงที่ทุกคนหวาดผวา ในยุคที่อินเทอร์เน็ตยังไม่แพร่หลาย สื่อโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์ยังคงเป็นช่องทางหลักในการเผยแพร่เรื่องราวลี้ลับต่างๆ ปิ่น นักข่าวภาคสนามที่ทำงานให้สำนักข่าวแห่งหนึ่ง ได้รับมอบหมายให้ลงพื้นที่ทำสารคดีแนวลี้ลับ เพื่อนำเสนอเรื่องสยองขวัญและตำนานพื้นบ้านสุดหลอน ซึ่งกำลังได้รับความนิยมในช่วงเวลานั้น และครั้งนี้เธอต้องเจาะลึกเรื่องเสือสมิง สัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติ ที่ว่ากันว่าสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ ล่อลวงเหยื่อก่อนจะลงมืออย่างโหดเหี้ยม ปิ่น แบกเป้สะพายกล้องวิดีโอ พร้อมอุปกรณ์บันทึกเสียง เตรียมตัวลงพื้นที่กับผู้ช่วยชั่วคราวในทริปนี้คือ ลุงชิด พรานป่า และไกด์ท่องเที่ยวที่รู้เรื่องตำนานเสือสมิงเป็นอย่างดี แม้จะอายุเลข50 ปีแล้ว แต่ยังคงมีความชำนาญในการเดินป่าและดูลาดเลาจากร่องรอยต่างๆ เมื่อรถกระบะเก่าๆของสำนักข่าวแล่นเข้ามาจอดที่ทางดินขรุขระก่อนถึงหมู่บ้าน ลุงชิดก็ปรากฏตัวพร้อมปืนลูกซองเก่าๆและมีดพลา เขายื่นมือทักทายปิ่นด้วยน้ำเสียงแบบคนบ้านนอก คุณปิ่นใช่ไหมครับ ผมจะเป็นไกด์ให้คุณเอง แต่อย่าได้ล้อเล่นกับตำนานบ้านเรานะ เรื่องเสือสมิงไม่ใช่ของเล่นนะครับ ปิ่นยิ้มเจือนๆ เธอเข้าใจดีว่างานนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย และอาจมีอันตรายมากกว่าที่คาดคิด ปิ่นและลุงชิดเดินผ่านป้ายไม้ผุๆที่เขียนชื่อหมู่บ้านด้วยสีน้ำมันเก่าจนเลือนลาง ภายในหมู่บ้านเงียบสงัด ราวกับทุกคนเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน เมื่อรู้ว่ามีคนนอกมาเยือนก็อดระแวงไม่ได้ ปิ่นลองเดินไปทักคนเฒ่าคนแก่แถวนั้นเพื่อขอสัมภาษณ์ แต่หลายคนส่ายหัวไม่กล้าพูดถึงเสือสมิง คนเดียวที่ยอมเล่าให้ฟังคือป้าสาย หญิงชราวัยร่วม70 ป้าสายพาปิ่นเข้าไปในเรือนยกพื้นไม้ ปิดบานหน้าต่างลงอย่างเร่งรีบ ก่อนจะเริ่มกระซิบด้วยเสียงสั่นเทา ป้าเองก็ไม่อยากพูดหรอกนะ กลัวมันจะได้ยิน แต่เดิมป่าแถบนี้มีทั้งเสือจริงๆ และ ตัวที่ไม่ใช่เสือธรรมดา หากมันดมกลิ่นใครได้เมื่อไร มันจะตามจนกว่าจะแน่ใจว่าเหยื่อรายนั้นจะไม่ทำลายป่าของมัน หรือไม่ มันก็ล่าเพื่อความสนุก คำบอกเล่าที่ขาดขาดหายหายของป้าสายทำให้ปิ่นสัมผัสได้ถึงความหวาดกลัวจริงแท้ เธอสัมผัสได้ว่าเรื่องนี้อาจไม่ใช่แค่ตำนานประชาชน แต่เหมือนกับว่าป่าพื้นนี้มีชีวิต ปิ่นเก็บข้อมูลและเสียงรอบหมู่บ้านก่อนที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้า ลุงชิดแนะนำให้เข้าพักในบ้านไม้หลังหนึ่ง ซึ่งจัดไว้เป็นบ้านพักรับรองนักท่องเที่ยว แสงไฟตะเกียงสลัวสลัวและเสียงจักจั่นยามค่ำคืนทำให้บรรยากาศยิ่งเงียบจนน่าขนลุก กลางดึกคืนนั้น ปิ่นได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากข้างนอกหน้าต่าง เสียงครางต่ำๆคล้ายสัตว์ใหญ่ในป่า เธอค่อยๆเดินไปเปิดหน้าต่าง พบเงาตะคุ่มของอะไรบางอย่างที่เคลื่อนไหวเร็วมาก เธอพยายามใช้กล้องส่องทางไกล แต่ก็เห็นเพียงเงาเสือที่แวบเดียวก็หายไปในความมืด ลุงชิดเดินมาด้วยสีหน้ากังวล ผมได้ยินเสียงเหมือนกัน เสือจริงๆหรืออะไรก็ตามแต่ อย่าได้ออกไปข้างนอกตอนนี้เด็ดขาด เช้าวันต่อมา ปิ่นซักถามลุงชิดมากขึ้นเกี่ยวกับตำนานเสือสมิง ลุงชิดมองไปรอบๆ ราวกับไม่อยากให้ใครได้ยินก่อนจะเริ่มเล่า จากที่รุ่นพ่อรุ่นปู่เล่ากันว่า เสือสมิงเกิดจากเสือที่ถูกวิญญาณร้ายเข้าสิง บางตัวเรียนรู้จะแปลงร่างเป็นคนเพื่อหลอกเหยื่อ มันจะปรากฏตัวเป็นคนหน้าตาดี หรือเป็นคนที่เหยื่อรู้จักให้เหยื่อเชื่อใจ พอจังหวะเหมาะมันก็จะลงมืออย่างโหดเหี้ยม ปิ่นจดบันทึกลงสมุดก่อนยื่นไมค์บันทึกไปตรงหน้าลุงชิด แล้วมันทำแบบนั้นไปทำไมคะ บางคนว่ามันปกป้องพื้นป่า ใครบุกรุกมันก็จะฆ่าทิ้ง บางคนบอกว่ามันล่าเพราะความเคียดแค้นที่ถูกมนุษย์ล่าเมื่อสมัยก่อน จนวิญญาณเต็มไปด้วยความอาฆาต มันก็ไม่ต่างจากปีศาจหรอก เสียงหายใจเฮือกของลุงชิดบอกว่าตัวเขาเองก็หวาดผวาไม่แพ้ชาวบ้านคนอื่น หลังจากเตรียมพร้อม 2-3 วัน ปิ่นและลุงชิดตัดสินใจเข้าไปในป่าลึก จุดประสงค์หลักคือการถ่ายทำสารคดีเก็บบรรยากาศ และสัมภาษณ์ผู้ที่เคยเห็นหรือใกล้ชิดเสือสมิง จริงๆหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่ง อยู่ลึกเข้าไปในป่าอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงโดยทางเดินเท้า ระหว่างทางลุงชิดชี้ให้ดูรอยเท้าเสือ รอยนี้ใหญ่ผิดปกติ ราวกับเป็นเสือโคร่งขนาดมหึมา ปิ่นเอามือวางทาบรอยเท้า เห็นความต่างอย่างชัดเจน ถ้าเป็นเสือจริงๆ ก็ต้องตัวใหญ่ไม่ต่ำกว่า 2-3 เมตร แต่บางคนบอกว่ามันอาจจะเป็นร่องของเสือสมิงที่กำลังเร่ร่อนในป่าก็ได้นะ ลุงชิดกระซิบ ระหว่างการเดิน ทางเดินเริ่มรกทึบขึ้นทุกขณะ เสียงสัตว์ป่ารอบข้างแปลเปลี่ยนเป็นเสียงอู้อี้มันถูกกดทับ โดยเฉพาะเมื่อเข้าเขตห้วยผาก พื้นที่ที่ชาวบ้านห้ามไม่ให้ใครเข้าไปในยามวิกาล ในช่วงบ่ายแก่ๆ ปิ่นและลุงชิดเดินเท้ามาถึงหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่กลางป่า มีเพียง 4-5 หลังคาเรือนเท่านั้น บางหลังก็เหมือนไม่มีคนอาศัย ปิ่นพยายามเคาะประตูทีละหลัง แต่ก็ไม่พบใคร จนในที่สุดก็เจอกับตาเสิร์ชชายชราอายุราว 80 ปี นั่งอยู่หน้าเรือนเล็กๆหลังหนึ่ง ตาเสิร์ชบอกเล่าอย่างไม่ปิดบัง เห็นนักข่าวมาถามอีกแล้ว หวังว่าคงไม่จบเหมือนพวกที่มาเยือนเดือนก่อนนะ รายนั้นหายตัวไปในป่า ไม่พบศพด้วยซ้ำ เหลือแต่รองเท้ากับกล้องถ่ายรูปที่ตกอยู่ ปิ่นฟังแล้วหน้าถอดสี เธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังจ้องเธออยู่จากมุมมืดของหมู่บ้าน ตาเสิร์ชส่ายหน้าช้าๆ ถ้าแกเห็นผู้หญิงแปลกหน้าในป่า หรือได้ยินเสียงใครเรียกตอนกลางคืน อย่าตอบ อย่าหันไปมอง มันอาจจะไม่ใช่คน คืนนั้นฝนตกพรำๆลุงชิดและปิ่นต้องกางเต็นท์พักในบริเวณลานโล่งของหมู่บ้านที่แทบไม่มีใครอาศัยอยู่ จริงๆแล้วมันเสี่ยงอันตราย แต่ก็ไม่มีทางเลือกมากนัก ตี 2ของคืนนั้น ฝนยังคงตกไม่หยุด ปิ่นได้ยินเสียงฝีเท้ารอบๆเต็นท์ทั้งที่ลุงชิดนอนอยู่ข้างกัน เธอยกกล้องมองผ่านช่องรูซิปเล็กๆ เห็นเงาผอมสูงของมนุษย์คนหนึ่งยืนข้างเต็นท์ หันหน้าเข้าหาเหมือนกำลังฟังเสียงลมหายใจของคนในเต็นท์ ปิ่นพยายามส่องไฟฉาย แต่แล้วเงานั้นก็หายวับไป พร้อมกับเสียงคำรามต่ำๆ เสียงที่ดังอยู่ไม่ไกลนัก เช้ารุ่งขึ้นแม้จะเพลียจากการแทบไม่ได้นอน แต่ปิ่นและลุงชิดต้องเดินทางต่อเข้าไปในเขตป่าที่ลึกกว่านั้น พวกเขาพบซากกวางที่ถูกกัดแหว่ง สภาพดูรุนแรง คล้ายถูกสัตว์ใหญ่ล่าอย่างหิวกระหาย รอบๆยังมีรอยเท้าขนาดใหญ่ไม่ผิดไปจากตอนแรก ลุงชิดพูดเบาๆ มันคงอยู่ไม่ไกล มันคอยตามเรามาตลอดหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ ปิ่นสัมผัสได้ถึงอันตรายรอบด้าน ทุกสายตาเหมือนกำลังจับจ้อง เธอหยิบกล้องมาถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐาน แล้วจู่ๆก็มีเสียง ตุบ จากเบื้องหลัง ลุงชิดหงายหลังล้มลงกับพื้น พอขาพาดไปติดกับดักขนาดใหญ่ ที่ใครบางคนวางทิ้งไว้ อากช่วยด้วย ขาผมติดกับดัก ปิ่นรีบเข้าช่วย พยายามง้างกับดักออก โดยความที่เป็นกับดักสำหรับล่าเสือ แรงกดมันมากจนแทบเปิดไม่ออก ลุงชิดร้องด้วยความเจ็บปวด เลือดไหลนองพื้น ขณะปิ่นพยายามช่วยลุงชิด เสียงคำรามต่ำๆก็ดังไกลเข้ามาเรื่อยๆ ในที่สุดมันก็ปรากฏตัวต่อหน้าทั้งสอง มันคือเสือโคร่งตัวใหญ่ขนาดมหึมา แววตาของมันลุกวาวไม่เหมือนเสือธรรมดา มันจ้องมองปิ่นและลุงชิดโดยสายตาเหมือนมนุษย์ที่กำลังสังเกตเหยื่อ จู่ๆมันก็เปลี่ยนรูปกระทันหัน ร่างเสือใหญ่เริ่มส่ายไปมาเหมือนภาพเบลอทันใดนั้น ตรงหน้าทั้งสองกลับกลายเป็นชายรูปร่างสูง สวมเสื้อผ้าคล้ายคนในหมู่บ้าน ดวงตาเรืองรองสีส้มแดง เขาเผยยิ้มเย้ยหยัน กลิ่นเลือด พวกมนุษย์นี่มันหอมจริงๆ ปิ่นตกตะลึงจนทำอะไรไม่ถูก ลุงชิดก็ลุกแทบไม่ไหว เสือสมิง ลุงชิดพึมพำหน้าซีด ในที่สุดก็ได้พบเจอเสียที อาหารที่เดินมาหาข้าถึงที่ เสียงของชายลึกลับผู้แปลงร่างจากเสือ ฟังแห่พราเต็มไปด้วยความกระหาย เล็บมือของเขายาวและแหลมคม ราวกับกรงเล็บเสือ มันย่างสามขุมเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ปิ่นพยายามหาปืนลูกซองของลุงชิดที่วางพิงไว้ใกล้ๆ เธอเคยยิงปืนมาก่อนแค่ไม่กี่ครั้ง แต่ตอนนี้ไม่มีทางเลือก เธอเล็งไปทางชายร่างสูงที่ยืนค้ำศีรษะ พยายามลั่นไกอย่างสั่นเทา เสียงปืนดัง ปัง หนึ่งนัดเข้าใส่ร่างตรงหน้า แต่มันก็กระเด็นถอยหลังเพียงเล็กน้อย แล้วเปล่งเสียงคำรามดังลั่น เสียงนั้นดังก้องจนใบไม้สะเทือน ก่อนที่มันจะย่อตัว แปลงกลับเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ แล้วกระโจนใส่ปิ่น ลุงชิดกัดฟัน รวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย คว้าไฟฉายแรงสูง ส่องเข้าที่หน้ามัน เสือสมิงสะบัดหน้า พลามัวเพียงครู่เดียว แต่เพียงพอให้ปิ่นและลุงชิด ดิ้นรนออกจากวงล้อม หนีไปก่อน อย่าหยุด ปิ่นรู้ว่าถึงหนีก็คงไม่ทัน เสือวิ่งเร็วกว่ามนุษย์มาก แต่เธอต้องเสี่ยง ทุกย่างก้าวในป่าตอนนี้คือการวัดใจระหว่างความเป็นและความตาย ท่ามกลางความชุลมุน ปิ่นวิ่งพยุงลุงชิดไปเรื่อยๆ สติแทบจะขาดผึง เธอได้ยินเสียงย่ำเท้าหนักๆของเสือสมิงอยู่ด้านหลัง แล้วก็เงียบไปพักหนึ่ง คล้ายกับมันกำลังเล่นสนุกตามสัญชาตญาณนักล่า รอจังหวะสุดท้ายเพื่อจู่โจม ในที่สุดเธอก็เหลือบเห็นถ้ำหินเล็กๆอับชื้น ปิ่นกับลุงชิดตัดสินใจแอบเข้าไปซ่อน ไฟฉายเกือบจะดับลงเพราะแบตเตอรี่เหลือน้อย เสียงถอนหายใจด้วยความกลัวดังก้องกังวานในถ้ำ ผมคงไม่ไหวแล้ว ถ้าต้องสู้จริงๆ คุณทิ้งผมไว้ได้เลย ผมแค่ไกด์ป่าแก่ๆคนหนึ่ง ลุงชิดพูดพร้อมสะอื้น ไม่ได้ค่ะลุง เราต้องรอดไปด้วยกัน ปิ่นย้ำเสียงเข้ม เวลาผ่านไปสักพัก เสือสมิงไม่ได้บุกเข้ามา แต่ปิ่นรู้ว่ามันต้องดักรออยู่แน่ เธอพยายามจะประคองลุงชิด เดินออกจากถ้ำอีกด้านหนึ่ง ซึ่งเป็นโพรงแคบๆ ระหว่างที่พวกเขาคลำทาง เธอก็พบเข้ากับกระเป๋ากล้องสีดำ ซึ่งมีรอยขาดเป็นทางยาว และมีคราบเลือดเกลอะกรัง มันคือกระเป๋าของทีมข่าวที่เคยหายตัวไปก่อนหน้านี้ ปิ่นหยิบกล้องขึ้นมา พบว่ามันพังเสียหายไปมาก แต่ memory card อาจจะยังอยู่ นี่คือหลักฐานสำคัญที่จะพิสูจน์ตำนานเสือสมิงต่อสาธารณชน เมื่อมองไปข้างนอก เริ่มเห็นแสงรำไรของพระอาทิตย์เช้าวันใหม่ ปิ่นและลุงชิดรวมพลังกันก้าวออกจากถ้ำ เสือสมิงไม่ปรากฏตัวในตอนนี้ อาจจะเพราะมันไม่ชอบแสงสว่าง หรือมันกำลังบาดเจ็บจากลูกปืน ทั้งสองใช้เวลาหลายชั่วโมงก็จะฝ่าดงไม้กลับสู่เส้นทางเดิมได้ ลุงชิดเจ็บปวดไปตลอดทาง แต่กัดฟันพาปิ่นออกมาจนถึงเขตหมู่บ้านริมป่าได้สำเร็จ ชาวบ้านหลายคนตกตะลึงเมื่อเห็นสภาพของพวกเขา และรีบเข้ามาช่วยดูแลรักษา ปิ่นพักฟื้นอยู่ในหมู่บ้าน2-3 วัน เพื่อรอให้ลุงชิดอาการดีขึ้น และซ่อมแซมอุปกรณ์บางส่วน เธอเอา memory card จากกล่องที่เก็บได้มาเปิดดู ปรากฏภาพที่น่าสยดสยอง เห็นเงาเสือโคร่งขนาดใหญ่กำลังยืนสองขาเหมือนคน แต่มีเสียงกรีดร้องของเหยื่อ แต่ไฟล์ก็ไม่สมบูรณ์ มีบางส่วนเสียหาย หลังจากนั้นปิ่นตัดสินใจกลับกรุงเทพเพื่อส่ง footage และรายงานชิ้นนี้ให้สำนักข่าว เธอเสนอว่ามันเป็นหลักฐานของตำนานเสือสมิงที่ยังมีตัวตนจริง แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้คนในพื้นที่ต้องเผชิญกับกระแสสังคม มีนักล่า นักท่องเที่ยว หรือแม้แต่กลุ่มอาชญากร บุกเข้าไปในป่าหวังพิชิตเสือสมิง วันหนึ่ง ลุงชิดโทรมาหาเธอด้วยเสียงสั่นๆ ตั้งแต่มีข่าวใหญ่ก็มีคนแห่เข้าป่ามากขึ้น เมื่อคืนผมได้ยินเสียงปืนนับไม่ถ้วนในป่า พวกมันอาจกำลังตามล่าเสือ หรือไม่ก็ถูกมันล่าแทน ผมกลัวว่าจะเกิดเรื่องร้ายแรงกว่านี้ ปิ่นรู้สึกผิดต่อสิ่งที่ตัวเองทำ เธอพิสูจน์ความจริงได้ ปิดคดีเรื่องสารคดีที่ค้างคา แถมยังสร้างชื่อเสียงให้กับสำนักข่าว แต่ราคาที่ต้องจ่ายคือความสงบของหมู่บ้านและผืนป่าแห่งนั้น ได้ถูกทำลายลงอย่างไม่มีวันย้อนคืน ท้ายที่สุด ปิ่นเลือกที่จะหยุดการโปรโมทเชิญชวนให้คนเข้าไปลองของในป่า เธอทำสารคดีออกมาเป็นแบบกลาง เตือนผู้ชมถึงอันตรายและการเคารพธรรมชาติ แต่กระแสความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ก็ยากจะห้ามอยู่ดี